วันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในเช้าวันนี้เรา รำพึงและไตร่ตรองพระวจนะของพระเจ้าต่อไป จากเมื่อวาน นะครับ วันนี้เราก็หลัง การสมโภชพระคริสต์แสดงองค์เป็นวันศุกร์นะครับ พรุ่งนี้ก็จะสุดสัปดาห์แล้วเราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันอีกแล้ว ทีนี้วันนี้เราน่าจะรำพึงในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้และขอพรพระเจ้าพร้อมกัน วันนี้พระวจนะของพระเจ้าก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้พระเยซูคริสต์เริ่มพันธกิจของเมสไสยาที่ในไซนากอกหรือศาลาธรรมตามที่พ่อได้อธิบายที่มาที่ไปของคำว่าศาลาธรรมหรือไซนากอกไปแล้ว แล้วพระเยซูคริสต์ เหตุผลที่เลือกที่ไป เริ่มพันธกิจของพระองค์ ที่กาลิลี ก็เพราะว่าที่นั่นเป็นสถานที่มีร้อยพ่อพันแม่ มีทั้งคนที่ไม่เชื่อ มีคนบาป คนจน คนรวย มีคนต่างวัฒนธรรม ต่างศาสนา มีคนที่หลากหลาย มีทั้งเป็น ฐานะดี มี มีพ่อค้า มีคนจน มีคนป่วย คนพิการอะไรเยอะแยะ เพื่อจะได้บ่งถึงว่า พันธกิจของพระผู้ไถ่พระเมสสิยานั้นบังเกิดมาเพื่อช่วยมนุษยชาติทุกคนให้ไปสู่ความรอดไปสู่ความสว่างแห่งชีวิตที่แท้จริง ฉะนั้นจะไม่เลือก ที่ที่จะไปที่เจรูซาเล็ม เจรูซาเล็มที่นั่นมีแต่บุคคลที่คิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้นำศาสนาที่คล้ายๆกับว่าบรรลุแล้วเป็นผู้ที่ คุณธรรมสูงส่งสารพัดต่างๆนานาอยู่ที่นั่น แต่พระองค์ได้เลือกศูนย์กลางการปฏิบัติงาน เริ่มต้นที่กาลิลีนะครับ วันนี้เราฟังพระวาจาของพระเจ้าต่อไปเพราะว่า ถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็ ต้องเข้าใจ เราสมมุติว่าเราเอาตัวเราเองเป็นชาวยิวคนหนึ่ง ที่ไปนั่งอยู่ในศาลาธรรมแล้วฟังพระเยซูคริสต์อ่านพระวจนะของพระเจ้าจากการทำนายของประกาศก อิสยาห์ ที่พูดถึงยุคของเมสสิยาจะเป็นเช่นไร เช่นจะปลดปล่อยคนที่ถูก จองจำให้ได้รับอิสระเสรี คนป่วยคนพิการจะได้รับการรักษาให้หาย คนโรคเรื้อนจะรักษาให้หาย คนตาบอดจะมองเห็นอะไร ต่างๆเหล่านี้เพราะว่าเป็นปีแห่งการโปรดปรานของพระเจ้า อยากจะเล่าต่อไป ถ้าเรา เป็นบุคคลหนึ่งที่นั่น เราก็ต้องสงสัยเพราะพระเยซูคริสต์นั้น สรุปว่าวันนี้ คำทำนายของ ประกาศกอิสยาห์คำพยากรณ์นั้นเป็นจริงในวันนี้เอง ทุกคนจึงไม่พอใจ หลายคนอยากจะฟังความจริง แต่เวลาไปกระทบถึงใครเนี่ยความจริงทั้งหลายทั้งปวงถ้าไปเข้าตัวใครเนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจก็เลยไป ว่าพระเยซูคริสต์ว่าคุณเป็นแค่ลูกช่างไม้ไม่ใช่หรือ เกิดในหมู่บ้านนาซาเรตเช่นเดียวกับเราคุณจะ <coughs> มาสั่งสอนเราได้อย่างไร นะครับอันนี้เราก็ต้องคิดว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็อาจจะคิดแบบเดียวกันอันนี้ขอขอทบทวนเฉยๆนะครับ ทีนี้ พระเยซูคริสต์เข้าใจความรู้สึกของพวกเขาเข้าใจถึง ถึงว่าเขาคิดอะไรอยู่ พระองค์จึงต้องแสดงให้เห็น ถึงสิ่งที่พระองค์ได้กระทำเป็นข้อพิสูจน์การเป็นพระผู้ไถ่เป็นยุคของเมสสิยาพระผู้ไถ่อย่างไร ฉะนั้นพระองค์จึง รักษาคนเจ็บคนไข้ พระองค์จึงประทานอาหารกับคนที่อดอยากหิวโหยทั้งๆที่จะไม่มี พระองค์ได้ ให้บรรดาศิษย์ที่ใกล้ชิดได้เห็นอัศจรรย์ต่างๆกันไป วันนี้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าซึ่งตัดตอนมาอีกหลายตอนเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้พระเยซูคริสต์ก็สั่งให้บรรดาศิษย์ไปจับปลาเขาก็ท้อแท้เต็มเต็มทนและบอกว่าจับปลาทั้งคืนไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันเมื่อพระองค์สั่ง ก็จะทำแล้วก็ได้ปลามากมายบรรดาสาวกก็เห็นแต่ขณะเดียวกันก็ตั้งคำถามตลอดเวลา ว่าตกลง คนนี้คือใคร พระเยซูคริสต์นี่คือใครกันแน่ใช่พระผู้ไถ่จริงหรือเปล่าขนาดคนใกล้ชิดยังสงสัย เราก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับหลายครั้งเราอยู่ในสถานการณ์หรือในภาวะที่ เราสงสัยในความเชื่ออันนี้เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติแต่ความเชื่อนั้นมันมันไกลโพ้นกว่าที่เราจะคิดได้ต้องมีความไว้วางใจด้วยต้องใช้เวลาต้องไตร่ตรองต้องนิ่ง ต้องฟัง นะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ก็เข้าใจพวกเขา จึงทำอัศจรรย์มากมายเช่น รักษา แม่ยายของเปโตรให้หายพอรักษาให้หาย เสร็จอันนี้น่าน่าสนใจนี่นี่พระวรสารไม่ได้บอกในวันนี้แต่ก่อนหน้าวันนี้นะครับก่อนหน้านี้หลังจากนั้นพอ หญิงคนนี้เขาหายจากไข้ เขาหายจากเจ็บป่วยเขาเริ่มใช้ชีวิตบริการผู้อื่นแต่หลายคนไม่เป็นแบบนั้นนะครับหลายคนขณะที่เจ็บที่ป่วยก็คิดว่าก็ตั้งปณิธานไว้มากมายทีเดียวโอ้ขอให้หายเถอะถ้าหายแล้วฉันจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นจะมีจิตเมตตาจะไปช่วยคนอื่นจะอุทิศตนเองทำสารพัดนึกแต่ในที่สุดแล้วคนเราเนี่ยก็ลืมง่าย หลายคนได้รับพระพรจากพระเจ้ามากมายแล้วก็ลืมง่าย วันนี้ข้อคิดที่สำคัญพระเยซูก็ รักษาคนหนึ่ง ก็คือคนโรคเรื้อน คนโรคเรื้อนในที่นี้เนี่ยเราต้องบอกสังคมชาวยิวเขาจะรังเกียจเป็นอันดับต้นเลยนะครับ ถือว่าเป็นโรคที่มันรักษาไม่ได้ เป็นโรคเรื้อนที่เราเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นมะเร็งก็ว่าได้ค่อยๆกัดกินร่างกาย กัดกินผิวหนัง กัดกินทำให้ตาบอด คือคล้ายๆเป็นเป็นมะเร็งที่มันค่อยๆเกิดขึ้นแล้วมันรามรวดเร็วมากทีเดียวนะครับวันนี้ ฉะนั้นคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยสังคมรังเกียจที่สุด ในสังคมยิวสมัยนั้นคนโรคเรื้อน สุภาพสตรี หรือว่าคนที่ เรียกว่าจะบอกไงเด็กอะไรพวกนี้ถูกตัดไปเลยนะครับ พวกคนที่ไม่มีความเชื่อคนที่เรียกว่า ไม่มีศาสนาหรืออะไรเนี่ยความเชื่อต่างว่างั้นเถอะ ประชาชนชาวยิวนี่เขาเขาเขาเริ่มรังเกียจ แต่พระเยซูคริสต์อยากจะบอกว่าการเป็น พระผู้ไถ่ลงมานั้น พูดง่ายๆว่าหรือหรือเป็นสิทธิ์ของพวกนั้นไม่สามารถที่จะแบ่งแยกในสังคมได้เด็ดขาดเลยนะครับ ฉะนั้น วันนี้พระองค์จงใจรักษาคนโรคเรื้อนคนนี้ คนโรคเรื้อนปกติเวลาจะไปไหนเนี่ย จะสมัยก่อนจะต้องมีกระดิ่งผูกด้วยนะครับ แล้วก็สั่นไปว่าฉันเป็นคนที่มีโรคเรื้อน เป็นคนสกปรก เป็นคนที่มีโรคระบาดนะ ทุกคนห่างไกลไปจากฉันประมาณนี้ แต่คนนี้วันนี้เวลาเขาได้ยินเรื่องพระเยซูคริสต์เนี่ย เขามา เขากราบ เขาวอนขอ เขาบอกว่าถ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ถ้าพระองค์ต้องการเนี่ย พระองค์ก็ รักษา ถ้าพระองค์ต้องการ ฉะนั้นเขาวอนขอ เขาไม่ได้ที่จะเอ่อเหมือนกับว่าว่าจะเอาให้ได้ แต่ว่าเขาพูดด้วยความถ่อมตนว่าเขาก็สำนึกในสภาพของเขา แต่เขามั่นใจในพระเมตตาพระเจ้า เขาบอกถ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ขอพระองค์ได้รักษา ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึง ยื่นมือเข้าไป สัมผัสเขา เขาหายนะครับ เขาหาย แล้วพระองค์บอกว่านี่เป็นพระประสงค์ เพราะว่าพระเมสสิยานั้นพันธกิจสำคัญที่สุดก็คือมาเพื่อช่วยให้รอดไม่ปฏิเสธผู้ใดเลย ข้อคิดสำหรับเราก็มีมากมายนะครับ การที่เราเป็นคนบาปเนี่ย เราต้องขอให้พระเยซูรักษา ฉะนั้นเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยโรคเรื้อนณวันนี้เนี่ย เราไม่ไม่มีหรอก เรามองไม่เห็น เราจินตนาการไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันเราก็เผชิญกับ จุดด่างดำหรือโรคมะเร็งทางวิญญาณกล่าวคือบาปนี่แหละ มันก็คือโรคเรื้อนโรคร้ายที่มันจะทำให้ชีวิตเรานั้นกรัดกร่อนชีวิตวิญญาณไป ทีละเล็กทีละน้อย แล้วมันก็มีผลตามมามากมายทีเดียว ฉะนั้น ในช่วงนี้ยิ่งเกิดโรคระบาดเนี่ย เราต้องยิ่งคิดหนักโรคระบาดนี่เป็นเรื่องของภายนอก ภาษาปาฟรานซิสนี่พูดตลอดเวลานะไวรัสเนี่ยเราต่อสู้ได้ แน่นอนถ้าเรามีความเอื้ออาทรต่อกัน แต่ปัญหาก็คือโรคไวรัสที่ร้ายแรงที่สุดนั้น ก็คือไวรัสแห่งความเห็นแก่ตัว ไวรัสที่เราไม่ยอมยื่นมือไปช่วยผู้ใดเลย ไวรัสที่เราเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ไวรัสที่คดโกง ไวรัสที่ในสังคมก็คือบาปทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง นี่ พอมานั่งคิดเล่นๆนะครับว่าปัจจุบันถ้าเราเจ็บไข้ทีไรหลายคนก็บอกไปเข้าอุโมงค์ ไปสแกนก็จะเห็นหมด แต่ว่าเรามาคิดดูถ้าเราจะเข้าสวรรค์เนี่ย ไม่รู้สินักบุญเปโตรอาจจะมีเครื่องสแกน มีอุโมงค์ที่ต้องผ่าน มี มีที่จะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ สารพัด แล้วเราต้องคิดแหละ ว่าเรานั้นเนี่ยเรารู้ตัวเราเองว่าเรา เราก็เป็นคนบาป เรามีสภาพเป็นอย่างไร ฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันจะกรัดกร่อนชีวิตเรายิ่งกว่าใดๆทั้งสิ้น ในพื้นๆเนี่ยชีวิตแต่ละวันเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นหรอกความที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ความอิจฉาริษยาความโมโหฉุนเฉียวความจองหอง ความที่เอ่อเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นขาดความรักการเพิกเฉย ต่อต่อเพื่อนมนุษย์หน้าที่ของเราต่อต่อพระเจ้า ต่างๆนานาเราก็มีสารพัดนึก นี่แหละครับคือต้นกำเนิดของโรคร้ายทางทางฝ่ายฝ่ายจิตวิญญาณซึ่งพระเยซูคริสต์นั้นมีพระประสงค์และต้องการ ที่จะรักษาทุกคนให้หายเราดูดูตัวอย่างวันนี้นะครับคนโรคเรื้อนคนนี้ เขาขอนะครับ เขาสุภาพเขาขอเพราะเขาเชื่อ ขอพระองค์รักษาด้วย วันนี้มี สิ่งที่น่าสังเกตนะครับที่น่าสังเกตเอ๊ะทำไมเวลาพระเยซูรักษาคนนี้ให้หายแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเขาสะอาด ขึ้นมาทันที แทนที่พระเยซูจะจะบอกเขาว่านี่ไงเป็นเพราะเพราะเพราะฉันทำนะอะไรต่างๆไม่ใช่นะครับพระเยซูบอกว่าอย่าไปบอกใครให้เงียบเงียบไว้แต่ทำตามหน้าที่ ตามกฎหมายของโมเสสสมัยนั้นเป็นกฎหมายเลวีนิตินะครับดูเหมือนจะเป็นบทที่สิบสี่ระบุเรื่องเกี่ยวกับคนโรคเรื้อนคนที่ติดโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยต้องไปรายงานตัวต่อสมณะ ว่ารักษาแล้ว ก็แบบเดียวกันนะสิ่งเหตุผลเนี่ยก็คิดง่ายๆนะครับว่าพระเยซูคริสต์คง เอ่อไม่ต้องการที่จะให้คนวิ่งมาหาพระองค์เพราะว่าคาดหวังเพียงหนึ่งเอ้ยถ้าติดตามพระเยซูหนึ่ง ท้องไม่หิวอีกแล้วจะอิ่มสองเราจะได้รับการรักษาโรคแบบฟรี ฉะนั้นเราเจอบุรุษคนนี้แล้วที่ใจดีที่ใจกว้างมารักษาเราฟรี เลี้ยงเราอิ่มหนำฉะนั้นพระเยซูคริสต์ไม่ต้องการที่จะให้เราติดเรื่องเฉพาะ ทาง ละร่างกายเท่านั้นซึ่งมันเป็นสิ่งชั่วคราวเท่านั้นเอง ฉะนั้น ในการที่ พระเยซูคริสต์ได้บอกตรงนี้เพราะมีเจตนาว่า คนเราต้องรักษา สภาพจิตก่อนฉะนั้นอาหารที่สุขภาพที่ดีสูงสุดก็คือเรื่องวิญญาณก่อนถ้าวิญญาณเราดีจิตเราดีเนี่ยสิ่งอื่นๆก็ตามมา หลายคนก็เป็นแบบนี้นะครับเคยถามในโดยเฉพาะในอดีตเนี่ย หลายๆคนอยากจะมาเป็นคริสตชนถามว่าทำไมอยากจะมาเรียนติดตามอยากจะเข้าพิธีแบปไทส์ล้างบาปเขาบอกอ้ออนาคตลูกหลานจะได้เรียนฟรีจะได้รับการแจกของมากมายทีเดียวได้รับความช่วยเหลือคือไปเน้นเรื่องวัตถุว่าจะอาจจะ ได้สิ่งที่ดีๆทางวัตถุแต่เจตนาของพระเยซูคริสต์นั้น อันแรกสุดนี่ก็คือเรื่องการรักษาชีวิตภายในรักษาวิญญาณให้สู่ความรอดสู่อาณาจักรสวรรค์ สิ่งอื่นๆเป็นสิ่งของแถมตามมาทั้งนั้นนะครับเมื่อเราอยู่ในพระเจ้าแล้วพระพรของพระเจ้าก็จะหลั่งล้นลงมาโดยอัตโนมัติเราต้องเอาเรื่องของชีวิตจิตก่อนเรื่องที่สองเนี่ยเหตุผลที่บอกว่าอย่าไปบอกใครเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าสมัยนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่า มีหลายคนอ้างตนเองว่าเป็นผู้ชอบธรรมเป็นผู้นำศาสนาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในสังคมอะไรต่างๆฉะนั้น คนแบบคนพวกนี้ก็ประการแรกไม่อยากให้ใครเห็นใครทำสิ่งที่ดีกว่าอิจฉาริษยาฉะนั้นพระเยซูคริสต์อาจจะมองเห็นแล้วว่ายังไม่ใช่ถึงเวลาของพระองค์ การที่ส่งคนโรคเรื้อนที่รักษาให้หายเนี่ยกลับไปหาสมณะไปรายงานตัวเนี่ย ก็เพื่อว่าคล้ายๆว่าส่งสัญญาณ ให้สมณะได้ทราบว่าเมสสิยาที่แท้จริงคือใคร ไม่ใช่ว่าดีแต่พูดดีแต่ดีแต่ว่าศึกษาทางวิชาการดีแต่ ทำสิ่งต่างๆที่คิดว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่ แต่เพียงแต่ส่งสัญญาณว่า พระผู้ไถ่หรือว่า ผู้ที่ติดตามหรือเป็นศิษย์ของพระเมสสิยานั้นก็คือผู้ที่ออกไปทำพันธกิจที่จะช่วย คนทุกชั้นทุกระดับ ฉะนั้น ถ้าเกิดพระเยซูเปิดเผยตัวเองช่วงนี้มากไป คนอิจฉาเนี่ยเขาก็จะใช้อำนาจในทางที่ผิด พระองค์ก็คิดว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ ความอิจฉาริษยาหรือว่าการหวงในอำนาจนี้อันตรายนะครับ อันตรายมาก เราก็ดูดูตัวอย่างพอจะไม่อยากเล่าเลยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยประเทศยิ่งใหญ่มหาอำนาจที่บอกเป็นรูปแบบ ของประชาธิปไตยเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เขาไม่อยากลงจากอำนาจ เขาหวงอำนาจ จนกระทั่งว่าไม่ยอมรับตัวเองเลย เพราะ ตามตามัวตาบอดไปแล้ว ฉะนั้นเขาจึงใช้ทุกวิถีทาง ที่จะทำทุกอย่างแม้กระทั่งว่ามีคนตายในในสภาคองเกรสในในรัฐสภา ถ้าเกิดขึ้นในประเทศไทยล่ะ ก็ถูกประณามไปว่าเป็นประเทศที่ ไร้วัฒนธรรม ไร้การศึกษาใช้ความรุนแรง แล้วเราดูสิว่า เรื่องของอำนาจ เรื่องความอิจฉาริษยาเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครเลย ฉะนั้นมันทำให้คนเราตาบอดยิ่งกว่าเป็นโรคเรื้อนซะอีก มันทำให้หลงทางอย่างมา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 อย่างมหันต์เลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นข้อคิดมากมาย ฉะนั้นพระเยซูคริสต์ก็เข้าใจบทบาทของตัวเอง จึงใช้เวลาในการพิสูจน์ทีละเล็กทีละน้อย ให้คนทุกระดับได้เข้าใจโดยเฉพาะบรรดาสมณะเนี่ยให้เขาเข้าใจว่าการเป็นสมณะ การเป็นศาสนบริกร การเป็นศิษย์ของพระคริสต์ การเป็น ยุคของเมสสิยาที่แท้จริงนั้นคืออะไรและอย่างไร อันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งนะครับ สิ่งต่างๆที่พระเยซูคริสต์ได้ทำเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเครื่องรับรองหรือการันตีชีวิตเราเราต้องตั้งคำถามนะครับว่าการเจริญชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยณวันนี้เนี่ย เราเราไปสู่จุดหมายไหนเรารับความรอดไหม เมื่อบรรดาคนเมื่อคนโลกเรื้อนเนี่ยเขาเขาไปรายงานตัวนะครับตามกฎหมายเนี่ย เขาให้กักตัวเลยนะครับเพื่อพิสูจน์ โชคดีนะกักตัวแค่เจ็ดวัน ตอนนี้เราเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ย กักตัวสิบสี่วันเนี่ย เรายังร้องกันกันมากแต่ว่าเพราะว่าเรามองไม่เห็นไงเพราะโรคนี้มันมองไม่เห็น มันมันติดใครไปแล้วเนี่ยมันเป็นโรคระบาดที่ติดไปแล้วเราไม่สามารถที่จะมองเห็นจึงใช้เวลา แต่สิ่งหนึ่งก็คือต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคม ในความร่วมมือต่อสังคม สิ่งนี้ต่างหากที่เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นแม้คนโรคเรื้อนเขาก็ถูกกักตัวแต่เขามองเห็นได้เพราะเป็นโรครักษาให้หายจากภายนอก แต่โรคภายในเนี่ยมันมองไม่เห็นนี่มันอันตรายมากกว่า ฉะนั้น เราต้องรับผิดชอบอะไรที่เราพลาดไปถ้าเราเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเราน่าจะต้องต้องต้องพูดด้วยความซื่อตรงว่าเราเป็นอะไรและเราขอร้อง ผู้ที่มีความสามารถในการที่ช่วยเราได้รักษาเรานะครับนี่เป็นเป็นข้อคิดที่วันนี้อาจจะพูดยืดยาวหน่อยสิ่งหนึ่งที่เวลานี้อยากให้เป็นข้อคิดก็คือ เวลานี้เราไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะต้องไปถามมี Wi-Fi ไหมมี Wi-Fi ไหมขอโค้ดขอ password Wi-Fi หน่อย แต่อยากจะบอกให้ฟังง่ายๆว่า Wi-Fi ที่มีอานุภาพที่สุดเลยนะครับ ที่ที่จะใช้โดยไม่ต้องมี password อะไรมากมายก็คือการภาวนา ภาวนานี่แหละก็คือสัญญาณ Wi-Fi ที่ทำให้เราติดต่อกับพระเจ้า ติดต่อความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์กับสังคมเนี่ยก็คือประการแรกความสัมพันธ์กับพระเจ้า ต้องใช้ Wi-Fi ของพระเจ้านั่นก็คือการภาวนาภาวนาเล็กภาวนาน้อย แต่เราก็ต้องซื่อสัตย์เล็กๆน้อยๆเนี่ยยกจิตใจขึ้นสรรเสริญพระเจ้าทุกวัน พ่อภาวนาในเช้าวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้ผู้ที่ต้องการรักษาจากภัยพิบัติจากโรคเรื้อนฝ่ายจิตก็คือรักษาบาปให้วอนขอพระเจ้า พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่ขอมิสซาในวันนี้ขอคำภาวนาตามเจตนารมณ์ที่ต้องการ และขอพระเจ้ารักษาพวกเราทุกคนสังคมให้ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับโดยเฉพาะฝ่ายจิต รักษาความเห็นแก่ตัวของมวลมนุษย์ขอพระเจ้าได้ประทานพระพรผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้และในเดือนนี้ ขอพระเจ้าประทานพระพรทุกคนอาเมน